ปัจจัยที่ทำให้นักลงทุนนะ หันมาลงทุนอสังหาในช่วงนี้มีสามปัจจัยด้วยกันนั่นคือปัจจัยแรกนะคะจะเป็นไรไปไม่ได้เนื่องจากราคาช่วงนี้นะคะทรัพย์เทขายเยอะมากดังนั้นทำให้ราคาต่ำกว่าราคาตลาดนั่นเองนะคะอันที่สองก็คือว่าถ้าซื้อทรัพย์ในช่วงนี้จะได้ทรัพย์ที่มีคุณภาพและสามารถเลือกทรัพย์นั้นได้ด้วยนะคะส่วนอันที่สามก็จะเป็นเรื่องของทำเลที่ตั้งที่มีผลต่อการตัดสินใจของนักลงทุนที่หันมาลงทุนอสังหาในช่วงนี้นั่นเองนะคะนี่คือสามปัจจัยที่วันนี้นะคะครูอัยก็นำเคล็ดลับเหล่านี้มาแบ่งปันกันและถ้าหากวันนี้นะคะท่านใดที่สนใจในเรื่องของการลงทุนก็สามารถไปติดตามครูอัยได้ที่เพจครูอัยอสังหานะคะและถ้าหากไลฟ์นี้คลิปนี้นะคะเป็นประโยชน์ก็ช่วยแบ่งปันคลิปนี้ออกไปด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ครูอัยด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์คราวหน้าจะเป็นสาระอะไรดีมาแบ่งปันนั้นติดตามกันค่ะสวัสดีค่ะ